ฉลองมาแรงนะครับสิบเก้ามาแรงนะครับหนึ่งวัน เพลงสีโคตรบองน้องออโต้นะครับเอา ขอบคุณทุก ท่านทุกคนนะครับที่คอย support กดไลค์กดแชร์เข้าไปฟังปั่นยอดวิวช่วยกันนะครับสีโคตรบองนะครับของน้องออโต้ เด็กหนุ่มจากบุรีรัมย์เปอร์นะครับผมตามหาความฝันพี่น้องเอ้ยน้องออโต้นะครับเข้าไปฟังกันเด้อพี่น้องเด้อสีโคตรตะบองครับผม
ขอบคุณครับ
หมูหันสูตรประธานฮ่างอำเภอแพงนครพนมนะครับการันตีความอร่อยและก็หนังนี่แบบกรอบปิ้งปิ้งปิ้งนะครับสูตรของผมสูตรเรือนจำเลยนะครับตัวนี้เบิ่งพี่น้อง ดูดูดูลงมาเคาะกันนะ นะครับหนังนี่แบบ เห็นไหมครับ นะครับ เหมือน หนังพลาสติกนางยางยืดเลยล่ะ โอ้โห ไม่มีกรอบนะครับเราทำแบบใหม่นะครับไม่ให้กรอบนะครับเราเพิ่งเปลี่ยน นี่คือบุกรอบสู พี่น้อง โอ้โห โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเอาไปครอบใช่ไหมตีกองเพจได้เลย โอ้โหโหโคตร